ก็กราบสวัสดีครับวันนี้อยู่กับทีเด็ดอาบังพังโต๊ะนะครับนะก็อยู่ผมครับเหมือนเดิมเลยครับวันนี้ให้กัน2ตัวนะครับนะวิเคราะห์ฟุตบอล2ตัววันนี้ไปในศึกของ บุนเดสลีกาเยอรมันนะครับเป็นคู่ของไม้05ครับเปิดบ้านพบกันเป็นของบาเยิร์นมิวนิกครับคู่นี้แข่ง 5 ทุ่มครึ่งนะครับนะราคาคู่นี้ต่อไปทางทีมเยือนบาเยิร์นมิวนิกในราคาลูกครึ่งนะเปิดมาลูกครึ่งตอนนี้ราคาไหลขึ้นเป็นลูกครึ่งควบ2นะครับส่วนคู่ที่2นะครับนะเราขยับไปในศึกอิตาลีซีรีเอครับเป็นคู่ของเวโรนาครับเปิดบ้านพบกันเป็นของนาโปลีครับคู่นี้แข่ง2ทุ่มครับคู่นี้ราคาต่อไปทางทีมเยือนเช่นกันราคาเปิดออกมาในราคา1ลูกตอนนี้ราคาไหลลงมาเป็นครึ่งควบลูกนะครับเอาเราไปดูคู่แรกก่อนนะครับนะเป็นคู่ของไม้ครับกับบาเยิร์นนะครับนะเราผลงานย้อนหลังครับนะดูย้อนหลังนิดนึงนะเราดูประวัติก่อนนะครับนะย้อนหลังครับนะไป5นัดตั้งแต่เจอกันมาเนี่ยครับผลงานของคู่นี้เจอกันมาเนี่ยเป็นบาเยิร์นที่ทำผลงานได้ดีกว่าเอาชนะไม้ไป3นัดนะครับแล้วก็นัดล่าสุดที่เจอกันล่าสุดเนี่ยเล่นในบ้านไม้นะครับนะเมื่อต้นเดือนนะครับนะเมื่อกลางปีเนี่ยนะครับนะเดือน4เนี่ยนะ เล่นในบ้านไม้ครับนะไม้เอาชนะบาเยิร์นในบ้านไป3-1ครับนะเจอกันล่าสุดนี่เองนะและก็ผลงานในบ้านผลงานไม่ใช่ในบ้านผลงานเจ้าบ้านไม้เนี่ยที่ผ่านมาในเย่าเยือน นะครับผลงานเจ้าบ้านไม้เนี่ยครับนะเล่นในบ้านนะครับนะเย่าเยือนที่ผ่านมาไม้ครับนะชนะแค่ครั้งเดียวนะชนะในศึกกระชับมิตรนะครับนะแล้วก็ผลงานในลีกไม่เคยชนะใครทีนะแพ้3นัดนัดที่แพ้สตุตการ์ดในบ้านตัวเองแล้วแพ้เล่นนอกบ้านไปเล่นในบ้านของเอาบวกก็แพ้กลับมาแล้วก็เล่นบ้านแพ้เลเวอร์คูเซ่นครับนะเมื่อเดือนที่แล้วเมื่อปลายเดือนที่แล้วนี่เองนะแพ้เลเวอร์คูเซ่น 3-0 แล้วก็ล่าสุดครับนะไปเล่นในบ้านมุนเชนกัดบาดครับนะเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมานี่เองนะจบในสกอร์ 2-2 นะเสมอกลับมาส่วนผลงานเนี่ยนะ ของเจ้าบ้านนะดูในบ้านวันนี้เล่นในบ้านนะผลงานในบ้านของไม้เนี่ยนะเราดูแต่ในบ้านก่อนนะครับนะ วันนี้เล่นบ้านครับผลงานในบ้านเนี่ยใน5นัดที่ผ่านมาเนี่ยนะเราเอาผลงานโดยรวมของในบ้านอย่างเดียวครับนะแพ้2นัดติดต่อกันสำหรับไม้นะแพ้เลเวอร์คูเซ่นแพ้สตุตการ์ดนะครับเรามาดูผลประกอบการบ้างดีกว่าผลประกอบการที่ผ่านมาเนี่ยสำหรับไม้ที่ผ่านมาในเย่าเยือนเนี่ยแฮนดิแคปเปิดออกมาทั้งหมด4ครั้งนะครับทำกำไรได้แค่นัดหนึ่งนะครับก็เจอกับมุนเชนกัดบัตเนาะแฮนดิแคปต่อไปทางมุนเชนกัดบัตเสมอกัน 2-2 เนาะกินราคากันไปได้นัดเดียวสำหรับมุนไม้ สำหรับบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยผลงานเนี่ยนะครับนะก็ไม่ค่อยจะแพ้ใครสักเท่าไหร่นะครับนะผลงานที่ผ่านมาในเย่าเยือนของบาเยิร์นมิวนิกครับเสมอกับลิปซิกนะครับนะเมื่อ ต้นเดือนที่ผ่านมาครับนะเสมอในบ้านของลิปซิก 2-2 และก็4นัดเนี่ยชนะโบคุมนะตั้งแต่เดือนที่แล้วเลยนะครับนะแล้วก็ชนะ มุนสเตอร์นำน้ำเมื่อปลายเดือนที่แล้ว แล้วก็เดือนนี้ครับชนะ 2 นัดนะครับชนะโคเปนเฮเกนและก็เล่นในบ้านครับนะล่าสุดครับนะชนะไฟบวก 3-0 แล้วก็ไม่เสียประตูด้วยนะครับสำหรับบาเยิร์นมิวนิกแล้วก็แฮนดิแคปในเหย้าเยือนเนี่ยเปิดมาทั้งหมด 5 ครั้งนะทุกนัดเนี่ยครับปาเปิดมาในราคาลูกครึ่งควบ2นั้นนี่คือต่ำสุดแล้ว แล้วก็เปิดมา 2 ลูกครึ่ง2ลูกครึ่ง3ลูกครึ่งควบ4อะไรเงี้ยนะแล้วก็ทำกำไรได้ทั้งหมดถึง 3 นัดนะครับนะแล้วก็เสีย 2 นัด นะนัดที่เสียเนี่ยไปเจอใครครับไปเจอกับโคเปนเฮเกนนะแฮนดิแคปเปิดมาในราคาลูกครึ่งควบ2เนาะก็นัดนั้นก็มีตัวนักเตะบาดเจ็บค่อนข้างเยอะนะครับนะแต่ก็เก็บชัยมาได้ และก็ไปเจอลิปซิกครับก็เสมอกันไปครับนะก็กินกันไม่ลงครับนะนัดล่าสุดที่เจอกันมากับลิปซิกนับนะจบในสกอร์ 2-2แฮนดิแคปต่อไปทางบาเยิร์นนับนะในราคาครึ่งควบลูกครับ วันนี้บาเยิร์นเนาะเล่นนอกบ้านนะเราดูนอกบ้านนิดนึงครับผลงานนอกบ้านใน5นัดที่ผ่านมาครับนะไม่เคยแพ้ใครทีครับนะทำได้เสมอกับลิปซิกอย่างเดียวนะเสมออย่างมากแค่เสมอแล้วก็ชนะหมดเลย4นัดนะสำหรับบาเยิร์นมิวนิก ส่วนตารางคู่นี้ครับนะก็เป็นบาเยิร์นมิวนิกครับอยู่อันดับ4นะแข่งไปแล้ว 7 ครั้งชนะ 5 เสมอ 2 ครับนะยังไม่แพ้กับใครทีได้มา 23 แล้วก็เสียไป6นะแต้มรวมของบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยมี 17 แต้มนะครับส่วนไมซ์เนี่ยเจ้าบ้านเนี่ยแข่งมาแล้ว 7 ครั้งเช่นกันครับนะยังไม่ชนะใครเลยเสมอ 2 นัดแพ้ไปแล้ว 5 ครั้งนะได้มา 6 เสียไป 19 แต้มรวมตอนนี้มี 2 แต้มสำหรับไมซ์ สำหรับคู่นี้นะราคาครับนะดูอีกรอบหนึ่งราคาเนี่ยเปิดมาในราคาลูกครึ่งตอนนี้ราคาไหลขึ้นเป็นลูกครึ่งควบ2เอ้ยขอไป ไหลถูกแล้วไหลขึ้นเป็นขึ้นลูกครึ่งควบ2นะค่าน้ำจ่ายเจ้าบ้านจ่ายไหมครับนะจ่ายอยู่ที่น้ำ9นะเราพูดราคาปัจจุบันราคาไหลแล้วนะราคาเปิดมาตอนแรกจ่ายที่น้ำเต็มตอนนี้ราคาไหลเป็นน้ำ9ส่วนทีมเยือนบาเยิร์นครับนะครับนะจากน้ำ8ก็ไหลขึ้นมาเป็นน้ำ9นะสูงต่ำเปิดมา3ลูกควบไหลขึ้นมาเป็น3ลูกครึ่ง นะครับและก็สูงเนี่ยจ่ายที่น้ำ8ต่ำจ่ายอยู่ที่น้ำเต็มนะเราพูดราคาปัจจุบันที่จ่ายกันเลยนะครับเราไปดูความพร้อมมันก่อน <coughs> ก็วันนี้ความพร้อมของไมค์ครับนะนายใหญ่โบเวนสันนะเกมนี้จะไม่มี กองหลังนี่เป็นฟิลิปเอ็มเวเนอร์แล้วก็อันเดียสฮานเช่โฮเซนนะกองหลัง2รายแล้วก็กองหน้าครับนะเป็นเนลสันไวเพอร์แล้วก็โยนาธานบูคัสนะ4รายครับที่ยังบาดเจ็บใช้งานไม่ได้สำหรับไม้วันนี้ส่วนแผนวันนี้สำหรับไม้ครับจะมาในระบบ 3-4-3 นะครับ11ตัวจริงวันนี้ครับนะผู้รักษาประตูของไม้นี่ก็จะเป็นเซนเนอร์ครับนะ3ตัวด้านหลังครับแบ็กซ้ายเป็นเฟร์นันเดสแล้วก็แบ็กขวาเป็นเบลขอไปเบลส่วนเซนเตอร์ตรงกลางก็เป็นกิลาโวกีส่วน4ตัวด้านกลางนะริมเส้นทางซ้ายเป็นคาชีริมเส้นขวาเป็นดาคอสตาแล้วก็เพลย์เมเกอร์ครับนะตัวเชื่อมเกมให้กับ3แดนหน้าก็จะมีบาเลโรและก็คอร์แล้วก็3ตัวแดนหน้าครับนะริมปีกซ้ายเป็นโอนิซิโวแล้วก็ปีกขวาเป็นกูดาแล้วก็หน้าเป้าเป็นอาช็อกนะครับสำหรับไมค์ ส่วนบาเยิร์นครับนะนายใหญ่ โทมัสทูเคิลเนี่ยครับนะก็วันนี้ก็จะหมดสิทธิ์ใช้งานกองหน้า ดาโย อูปาเมกาโนและก็ลาฟาเอล เกเรโรแล้วก็อีกคนนึงก็จะเป็นทาริก บุกมันนะครับ3ตัวที่ยังใช้งานไม่ได้ส่วนแผนเนี่ยก็จะมาหลบ 4-2-3-1 ครับ11ตัวจริงของบาเยิร์นวันนี้ครับนะ ผู้รักษาประตูเป็นอุไลแล้วก็ริมแบ็กซ้าย แบ็กครับเซนเตอร์แบ็กก็จะเป็น สี่ตัวด้านกลางเอ้ยทุยสี่ตัวด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นแบ็กซ้ายเป็นเดวิสแบ็กขวาเป็นไลเมอร์ครับเซนเตอร์แบ็กคู่กันเป็นมินแจแล้วก็ลิก แล้วก็ 2 ตัวตัดเกมตรงกลางเป็นโกเลตก้านะแล้วก็คิมมิชแล้วก็ 3 ตัวนะ ในแดนหน้าตัวเชื่อมเกมให้กับหน้าเป้าก็จะมีปีกซ้ายเป็นโกมันปีกขวาเป็นซันนี่และก็ตัวหน้าต่ำก็เป็นมูเซียล่าและก็หน้าเป้าเป็นแฮร์รี่เคนนะครับสำหรับบาเยิร์นมิวนิกก็สำหรับคู่นี้นะเจ้าถิ่นไมนซ์เนี่ยนะครับนะฟอร์มไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ในช่วงนี้ครับไม่ชนะใครมาเลยครับ4เกมติดแล้วนะถึงแล้วก็มาเทียบกับบาเยิร์นบาเยิร์นนี่ฟอร์มเนี่ยไม่เคยที่จะแพ้ใครนะครับนะแล้วก็วันนี้เนี่ย มาเจอไมนซ์เล่นในบ้านนะครับนะก็ล่าสุดเนี่ยบาเยิร์นแพ้ไมนซ์ไปนะครับนะเมื่อต้นเดือนที่ผ่านเมื่อต้นปีที่ผ่านมานะในเดือนเมษาเนี่ยแพ้ไมนซ์ในบ้านไมนซ์นะแล้วก็ผลงานบาเยิร์นที่ผ่านมาเนี่ยนะล่าสุดเนี่ยไม่แพ้กับใครทีแล้วก็ผลงานเนี่ยดูอาจจะทิ้งห่างจากไมนซ์มากนะคู่นี้การันตีได้เลยว่าวันนี้ครับนะผลงาน บาเยิร์นเนี่ยครับนะผมว่าวันนี้บาเยิร์นเนี่ยครับนะมีโอกาสที่จะยิงถึง2เม็ดนะโอกาสยิง2เม็ดค่อนข้างที่จะสูงคู่นี้ครับนะอยากไปต่อนะครับนะคู่นี้ผมชอบไปทางต่อนะผมว่าวันนี้บาเยิร์นครับนะเก็บ3เต็มแล้วก็ยิงมากกว่า2ลูกครับคู่นี้ผมขอไปต่อบาเยิร์นราคาลูกครึ่งควบ2นะครับสำหรับคู่นี้ ส่วนคู่ที่2นะครับนะไปในคู่เวโรนาครับพบกับนาโปลีนะคู่นี้ราคาต่อไปทางนาโปลีครับผลงานของคู่นี้นะย้อนหลังกลับไปเอาผลงานใน5นัดที่ผ่านมานะครับนะก็เสมอกัน2นัดนะล่าสุดเสมอกันนะเมื่อต้นปีนะเล่นกันในบ้านของนาโปลีเสมอกัน0นะครับเราไปดูผลงานเจ้าบ้านครับเวโรนาในเย่าเยือนผลงานที่ผ่านมาในเย่าเยือนเนี่ยยังไม่ชนะใครทีครับนะแพ้3นัดแล้วเสมอ2นัดแล้วเสมอกับโตโรโนแล้วก็เสมอโบโลญญาแล้วก็นัดที่แพ้3นัดแพ้เอซีมิลานแพ้อารันตาและก็ล่าสุดครับเล่นในบ้านของโฟซิโนเน่ครับแพ้ในบ้านของซิโนเน่2-1นะ ส่วนผลงานในบ้านครับนะที่ผ่านมาเล่นในบ้านนะเราเอาผลงานในบ้านอย่างเดียวครับผลงานในบ้านแพ้1นัด นะเล่นในบ้านแพ้แค่1นัดใน5นัดนะครับนะเราเอาแค่ใน5นัด แพ้อารันตาแค่1ลูกนะแล้วก็เสมอกับโบโลญญา0-0แล้วก็3นัดนับชนะในบ้านหมดเลยชนะเอสโรมาชนะอัสโคลีแล้วก็ชนะวิสตัสเวโรนานะสำหรับผลงานในบ้าน ส่วนทีมเยือนนาโปลีครับในเย้าเยือนที่ผ่านมานาโปลีเล่นในบ้านเนี่ยนะครับนะ แพ้2นัดเมื่อล่าสุดนี่เองครับแพ้ฟิออเรนติน่าแล้วก็แพ้มาดริดก็แพ้ทีมใหญ่นะครับนะแล้วก็แพ้ไม่ใช่แพ้อะไรน่าเกลียดนะครับนะแพ้ไปแบบเฉียดฉิวครับนะแพ้เอเลียนมาดริด2-3และก็ล่าสุดเนี่ยก็แพ้ฟิออเรนติน่าไป3-1นะผลงานที่ผ่านมานี่เองและก็นัดที่ชนะอูเรนเซ่ชนะเลเช่และก็ชนะโบโลญญา ไอ้ขอไปแพ้ไอ้เสมอโบโลญญานะครับนะก็ขออภัยด้วยนะตาลายตอนเช้านะครับแล้วก็ผลงานนอกบ้านเนี่ยครับนะวันนี้นาโปลีไปเยือนในบ้านของเวโรนาผลงานนอกบ้านนี่ก็ถือว่าดูแข็งแกร่งเลยนะครับนะพอสมควรรับเสมอ 2 นัดเสมอเจนัวชโนทุยเสมอโบโลญญาแม่งลิ้นพันนะครับนะแล้วก็ชนะ 3 นัดชนะโฟซินโนเน่แล้วก็ชนะบราก้า2-1และก็ครับนะเมื่อต้นปลายเดือนที่แล้วเนี่ยครับนะเล่นในบ้านของเลเช่ครับนะกดไป 4-0 เก็บชัยมาได้ในบ้านของเลเช่นะผลงานก็ถือว่าไม่ตกหล่นนะถือว่าฟอร์มล่าสุดถือว่าไม่ตกหล่นเลยนะครับ ก็นับนะคู่นี้ตารางคะแนนในนาโปลีอยู่อันดับ 5 ครับนะแข่งมาแล้ว8ครั้งชนะ 4 ครับเสมอ 2 นะแล้วก็ ได้ แพ้ไป 2 ครับนะตอนนี้แต้มรวมมี 14 ส่วนเวโรน่านี่อยู่อันดับ 16 ท้ายตารางเลยแข่งมาแล้ว8ครั้งเหมือนกันชนะแค่ 2 ครั้งนะเสมอ 2 ครั้งแพ้ไปแล้ว 4 แต้มรวมมี 8 แต้มนะครับนะห่างจากนาโปลีครึ่งหนึ่งนะครับสำหรับเวโรน่า ไปเราไปดูความพร้อมของคู่นี้กันก่อนนะครับก็ไปดูกับความพร้อมของเวโรนาครับนะก็วันนี้เวโรนาครับนะก็มีตัวบาดเจ็บนะครับนะเป็นกองหลังครับชื่อจอยดอยแล้วก็จองหน้าเป็นเจเดนบราฟนะครับนะส่วนแผนเนี่ยก็จะมาแบบ 3-4-2-1 นะนะ11ตัวจริงของเวโรนาครับนะผู้รักษาประตูเป็นมอนติโปครับ3ตัวด้านหลังครับแบ็กซ้ายเป็นอามิโอเน่แล้วก็แบ็กขวาเป็นมันยานี่เซนเตอร์แบ็กก็จะเป็น ไอเอ็นครับ4ตัวหลังครับแบ็กริมเส้นทางซ้ายเป็นลาโซวิชแล้วก็ริมเส้นทางขวาไม่เป็นเตราชาโนแล้วก็ ตัวตรง2ตัวตรงกลางครับตัวเชื่อมเกมนะครับนะตัว playmaker เนี่ยนะเป็นโฟโลลุนโซแล้วก็ดูตาส่วน 3 ตัวด้านหน้าครับนะก็จะมีปีกซ้ายเป็นซุดดอฟแล้วก็ปีกขวาเป็นเอ็นกอนเก้ครับหน้าเป้าก็เป็นโบนานโซลี่นะครับสำหรับเวโรนาส่วนทางฝั่งของนาโปลีเนี่ยนะครับนะก็วันนี้ครับนะก็มีรายงานตัวบาดเจ็บอยู่ 2 รายครับนะเป็นกองกลางกับกองหน้านะกองกลางเป็นองเดฟรองออสกิซ่าแล้วก็กองหน้าเป็นวิสเตอร์โอซิเมนนะครับสำหรับนาโปลีวันนี้ ส่วนแผนนะครับนะก็จะมาแบบ 4-3-3 นะก็เป็นแผนเดิมนะ11ตัวจริงวันนี้ครับของนาโปลีครับผู้รักษาประตูเป็นโมเดลครับ4ตัวหลังครับแบ็กซ้ายเป็นโมดิโอลุยแล้วก็แบ็กขวาเป็น ลอเรนโซแล้วก็เซนเตอร์แบ็กคู่กันเป็นนาตานแล้วก็ลามานี่แล้วก็3ตัวครับนะตรงกลางครับนะตัวตัดเกมครับก็จะมีซิลินสกี้ครับนะทางซ้ายทางขวาก็เป็นคายุสเต้ครับนะตัวตัดเกมส่วน playmaker ก็จะเป็นโรบอตกาแล้วก็3ตัวด้านหน้าครับปีกซ้ายเป็นคารัสสเคเรียแล้วก็ปีกขวาเป็นโปลิตาโนแล้วก็ตรงกลางตัวเชื่อไอตัวจบสกอร์ครับนะขออภัยตัวจบสกอร์ครับนะเป็นซีเมโอเน่นะครับนะก็เช้าก็จะมึนๆหน่อยนะครับอ่ะก็สำหรับคู่นี้ครับนะนาโปลีครับผลงานไม่ดีครับนะ แพ้2นัดติดนะครับนะแล้วก็เกมนี้ต้องขาดผู้เล่น 2 ตัวสำคัญไปด้วยครับนะอย่างไรก็ตามครับการเจอเวโรนาพวกเขาครับทำได้ดีครับเอาชนะ2ทริปล่าสุดแถมเวโรนาครับนะก็ไม่ค่อยแพ้ครับนะ3จาก4ครับล่าสุดนะยิงไปเพียงแค่ประตูเดียวครับนะเกมเย้าก็ไม่ได้เรื่องเหมือนกันบอลนาโปลีครับนะยังดีกว่าเยอะนะครับแม้มีปัญหาสภาพทีมไป บ้างครับนะ rate ต่อไม่แพงด้วยวันนี้ครับนะขอวางไปทางนาโปลีนะวันนี้ขอต่อไปทางนาโปลีสำหรับคู่นี้ในราคาครึ่งควบลูกนะครับขอสรุป 2 คู่เลยครับนะวันนี้ไปต่อหมดเลยครับนะต่อบาเยิร์นมิวนิกในราคาลูกครึ่งควบ2และก็ต่อนาโปลีในราคาครึ่งควบลูกนะครับก็ขอฝากกลุ่มนิดนึงครับนะใครที่ไม่มีแนวทางฟุตบอลครับนะทางเราครับนะมีกลุ่มฟุตบอลครับนะกลุ่มฟุตบอลที่ดีที่สุดในประเทศไทยครับมีครูอาจารย์ทั้งหมดถึง 10 ท่านที่คอยวิเคราะห์ชี้แนวทางการเล่นฟุตบอลให้กับนักลงทุนนะครับนะก็ในกลุ่มครับก็จะมีบอลสดบอลสเต็ปนะบอลสูงต่ำมีหมดนะครับนะถ้าใครชอบบอลสูงต่ำเราก็มีบอลครึ่งแรกก็มีครับนะอาจารย์แต่ละท่านก็ถนัดไม่เหมือนกันนะสามารถเลือกตามได้ แล้วก็สามารถเอามาจับยำๆรวมกัน แล้วก็ทำเป็นบอลสเต็ปก็ได้เนาะก็เมื่อวานก็บอลสเต็ปเข้ากันเยอะนะก็เมื่อวาน นะก็บอลสเต็ปนี้เข้ามา 3 วันกันติดแล้วนะครับนะสำหรับวันนี้ก็ขอทิ้งไลน์แอดก่อนลืมก่อนจะจากกันไปเนาะไลน์แอดครับ @bung789 นะถ้าใครสนใจอยากมาเป็นส่วนหนึ่งกับเราครับ @bung789 นะครับก็ฟุตบอลครับนะก็กลุ่มฟุตบอลมีทั้งหมดถึง 15 กลุ่มเลยนะก็ไม่ดีจริงก็คงไม่เยอะขนาดนี้แน่นอนครับกลุ่มเรานะครับอ่ะถ้าใครสนใจนั้นอยากมาเป็นส่วนหนึ่งกับเราครับ add มาเลยครับนะ bung789 นะหรือตามมุมขวาล่างนะครับนะที่ทิ้งไว้แล้วตามรูปมันเลยครับนะก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ